กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการสอบประมวลผลครับผมสอบคุ้มกันครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะมีตัวละครตัวไหนบ้างที่จะมาใช้ในการสอบรอบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแน่นอนครับผมขาดไม่ได้อยู่แล้วในส่วนของผู้สนับสนุนหลักรายการของเรา เรือจีโร่เติมเงินได้ที่แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการสอบรอบนี้ยากนะครับ ยากมากด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะสอบนะครับผมเอาแค่ผ่านก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับ ถ้าเกิดใครจะเลือกสอบระดับสี่นะครับนะไม่ต้องสนใจเรื่องเวลาแล้วครับ เอาให้สอบให้ผ่านแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนะโดยเงื่อนไขการสอบรอบนี้ทำไมถึงยากมาดูกันนะครับนะอย่างแรกครับผมก็เป็นพื้นที่กลางแจ้งนะครับนะอ่าพื้นที่กลางแจ้งนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่านักเรียนอยู่กลางแจ้งนี่ก็ไม่มีไม่เยอะนะ ต่อมาครับเป็นตัวละครเกราะฟ้าด้วยครับ ก็แปลว่าเราต้องใช้ตัวละครกระสุนฟ้าในการเคลียร์นะครับนะบอกเลยเลยว่า โอ้โห ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับ และต้องเป็นตัวละครโจมตีประเภทสายวงกว้างหรือ เอ โอ อี นะครับนะโอ้โหสีฟ้าตีวงกว้าง เอ โอ อี และเป็นพื้นที่กลางแจ้งครับ นับหัวเลยครับนะแทบไม่เกินหนึ่งมือเลยครับนะและต่อมาครับผมนะก็คือศัตรูครับผมจะทำการหยุดการโจมตีเมื่อเกจกดขี่เต็มนะครับนะอันนี้ก็คือก็ถือว่าเอาไว้ขัดศัตรูครับเวลาศัตรูโจมตีแรงเกินไปนะครับนะและก็สุดท้ายครับก็คือเมื่อ เอช พี ศัตรูเหลือน้อยมากเท่าไหร่ครับพลังป้องกันจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกว่าพอจะตีใกล้ตายนะครับผมแม่งก็ยังหนาเลยนะครับและศัตรูมีฮิวด้วยนะโอ้โหและไอ้ที่หนานี่ไม่ได้หนาธรรมดานะหนามากๆด้วยครับนะบอกได้เลยครับนะดังนั้นการโจมตีรอบนี้นะครับผมนะเราต้องเลือกตัวละครดีๆเอามาลุยนะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของเงื่อนไขการสอบรอบนี้ มาดูในส่วนของนักเรียนครับผมที่จะเอามาใช้สอบรอบนี้กันดีกว่านะครับนะหน้าตานักเรียนครับผมที่จะใช้สอบรอบนี้ก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ มีเพียบเลยครับนะอย่างแรกครับผมนั่นก็คือแท้งนะครับแท้งเอาจริงต้องบอกไว้ก่อนว่าศัตรูมาโจมตีแต่ตัวหุ่นนะดังนั้นเนี่ยแท้งเนี่ยเราจะเอามาใช้ในเงื่อนไขอื่นมากกว่า หลักๆครับผมก็คือใช้ในเงื่อนไขประเภทลดพลังป้องกันการกดขี่นะครับผมนะหรือการ ซี ซี หรือการฮิวนะครับนะอย่างเช่นลูโฮครับผมลูโฮมี ซี ซี นะครับผมซื้อเมื่อกี้ก็มี ซี ซี นะครับนะอ่าฮัตสึโกะมีฮิวนะครับผมนะอ่าตัวของมิเน่ครับผมอันนี้มีลดพลังป้องกันนะครับผมนะอ่าตัวของซึคุโยะครับผมอันนี้ก็มี ซี ซี และลดป้องกันนะครับเลสะมี ซี ซี ลดป้องกันครับอันนี้คือในส่วนของแท้งนะครับผมที่เอามาใช้นะครับนะเอาจริงต้องบอกว่ามีเน่เนี่ยนอกจากการมี ซี ซี แล้วก็ยังมีช่วยในเรื่องของการอ่าทำโจมตีโจมตีด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่านี่คือส่วนแทงนะครับ ต่อไปครับผมตัวละคร ซี ซี ครับ เราจะเน้นในส่วนของตัวละคร ซี ซี วงกว้างนะ จะไม่เน้นในส่วนของ ซี ซี target เดียว ดังนั้นนะครับผมถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้คายาโกะคายาโกะค่า cost แพงเกินไปครับนะ ถ้าเกิดใครจะใช้ก็ใช้ได้นะ ผมพยายามใช้ตัวละครที่ค่า cost ไม่เยอะนะครับนะ อ่า หรือไม่ก็ทำ damage ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับนะ อ่า ประมาณนี้นะครับนะ อย่างเช่นตัวของอ่าฮาเละนะครับผมโยชิมิเอ้ยนะครับผมนะ ตัวของน้องจีเซเนี่ยค่า cost แพงไปก็จริงแต่ว่าจีเซเป็นทั้ง ซี ซี และเป็นทั้ง damage ในเวลาเดียวกัน ก็พอรับได้นะครับนะอ่าและตัวของอิซึมิครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่า skill ของน้องก็ช่วยได้หลายเป้าหมายอยู่เหมือนกันกับโอเคนะครับซากิครับก็ ซี ซี ด้วยนะครับผมนะฮิฟูมิครับ ซี ซี เร่งค่า cost นะครับผมนะแล้วก็ตัวของโชคุโฮอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ซี ซี มี damage เหมือนกันครับนะ ต่อไปนะครับผมนะก็คือตัวละครสาย buff นะครับนะ buff เนี่ย พยายามมาทั้งหมดเท่าที่จะเอามาให้ได้เลยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก็เป็นสิ่งสำคัญมากในปาร์ตี้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวละคร buff นะครับ buff หุ่นให้ทำการโจมตี เพราะว่า damage หลักจริงๆไม่ได้มาจากตัวทีมเรานะ แต่จะมาจากทีมตัวละครหุ่นมากกว่า ดังนั้นเราต้องเอา buff ไปครับผมนะ อย่างน้อยในทีมต้องมีนะตัวหนึ่งสองตัวขึ้นไปนะครับนะ ก็มีอย่างที่เห็นครับผมชินัสึนะครับผมนะอ่าหรือจะเป็นตัวของเซนาคิดมัดนะครับซาเตนนะครับนะซาเตนก็เอามา buff นะอ่าตัวของอ่ามิกุครับอันนี้มาทั้ง buff และมาทั้ง heal ด้วยนะครับนะและรวมถึงในส่วนของตัวอ่า คายาโกะนะครับคายาโกะอันนี้ buff ฝั่งเรานะ เพราะว่าเราจะใช้ตัวเราในการโจมตีกระสุนฟ้านะครับผมนะลูโฮนะครับผม buff attack เลยค่า cost นะครับผมอาโกะ buff คีครับมิวริ buff attack แล้วก็โอทาบะ buff attack ครับ ตัวละครสะสมเรื่องค่า cost นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเชลโนนะครับนะฮารุกะปีใหม่นะครับผมอุ้ยนะครับผมนะอ่าชิโรโกะนะครับผมนะซัมเมอร์ ชุนและก็ตัวของฟูกะนะครับ และก็อย่าลืมตัว heal ด้วยครับ เพราะว่าเราต้อง heal หุ่นของเราไม่งั้นเดี๋ยวหุ่นเราแตกนะอ่า ตัว heal ครับผมเราจะเน้นในส่วนของการ heal target เดียวเพราะว่าศัตรูมันจะโจมตีแค่ตัวหุ่นเท่านั้นนะครับนะดังนั้นการมีฮานาเอะนะครับผมโครุนะครับผมชินัสึหรือโนโรกะออนเซนนะครับผมโคโคนะนะครับหรือจะเป็นตัวของมารีหรือตัวของอ่าเซรีนาก็ heal ได้ดีมากครับ อ่าต่อไปครับผมนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของสาย damage นะครับนะสาย damage ครับผมก็อย่างที่เห็นนะพยายามหาโจมตี damage เป็นสกัด เอ โอ อี จะดีมากนะครับ พวกตัวละคร damage target เดี่ยวก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แต่ก็ถือว่า damage ก็ต้องเป็น damage ที่ดีจริงๆ เท่านั้นนะครับนะอย่างเช่นตัวของวากาโมนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าโอเค หรือจะเป็นตัวของโควารุนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะฮารุนะก็โอเคอยู่นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของตัวอ่า อ่าอิซินะนะครับผมซัมเมอร์ครับนะมีเรื่องของการลดต้านคีครับ damage ก็ยิ่งดีด้วยนะครับนะแล้วก็พวกสาย debuff ครับพยายามเอาเป็น debuff หนักๆนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของอ่าโนอานะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของอาซุสะนะครับอาซุสะนี่ทั้งเป็น debuff และเป็น damage ในเวลาเดียวกันนะครับนะคาซึมินะครับผมอันนี้เป็นลดเกราะหมู่นะครับนะแล้วก็ตัวของอาซึนะนะครับผมนะก็จะเป็นลดเกราะเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะในส่วนของตัวละครที่ใช้นะครับนะทำไมรอบนี้ใช้เยอะจังนะครับผมนะอย่างที่บอกครับผมเราจะให้ดูในส่วนของเงื่อนไขนิดนึงนะในต่อสู้ครับผมในฉากในศัตรูจะเป็นตัวละครนะครับผมนะเกราะฟ้านะครับผมทั้งหมดหกตัวนะครับนะและจะมีหุ่นของเราฝั่งเราของหนึ่งตัวนะครับหุ่นเราเนี่ยจะโดนพวกอ่าหุ่นยนต์ฝั่งนู้นทำการโจมตีนะครับนะเลือดก็จะลดลงเรื่อยๆเลือดเราให้ดูในส่วนของซ้ายล่างนะครับนะถ้าเกิดเลือดหมดหุ่นก็จะระเบิดทันทีดังนั้นนะครับผมเราต้องคอยเอาตัวฮิวไปคอยฮิวให้เรื่อยๆนะครับนะและก็เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีจังหวะครับผมที่หุ่นจะทำการออก ulti นะช่วงนั้นเราต้องเก็บในส่วนของ skill buff ให้พร้อมนะครับนะมันจะทำการช็อตนะครับผมนะหุ่นตัวเราเนี่ยจะช็อตปุ๊บก็แปลว่ามันจะออก ulti แล้วเราก็เก็บ skill buff ช่วงนั้นแล้วก็ใช้ buff ในจังหวะนั้นเยอะๆนะครับนะ ส่วนละครตัวละคร ซี ซี ครับผมนะก็จะดูในส่วนของหุ่นฝ่ายตรงข้ามนะครับนะเวลามันจะออก skill ถ้าไม่ตายเลยขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้ตัวละคร ซี ซี ครับผมออก skill ขัดอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับและที่เหลือก็อาจจะช่วยในส่วนของการทำ damage เพิ่มเติมนะเราอาจจะช่วยหุ่นของเราช่วยทำ damage เพิ่มอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปครับผมเป็นตัวอย่างคร่าวๆที่เราจะแนะนำนะในส่วนของการจัดทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่คือตัวอย่างครับที่เรานำเสนอแบบคร่าวๆนะก็อย่างที่บอกไปครับผมทีมนะครับผมควรต้องมีประกอบหนึ่งคือตัวละคร buff นะครับนะซึ่งทีมแรกเนี่ยตัวละคร buff ผมก็จะเป็นตัวของฮิมารินะครับนะอ่าแล้วก็ตัวละคร damage นะครับผมนะก็จะเป็นตัวของมุสกิปีใหม่นะครับผมนะรวมถึงตัวของอ่าฮานาโกะนะครับซัมเมอร์ด้วยนะครับนะและตัว heal ครับผมก็จะเป็นเซเรนะนะครับผมแล้วก็ตัว debuff นะครับผมก็จะเป็นตัวของอ่า อ่า อาซึ อาซึนะนะครับนะโอเคนะครับนะแล้วก็ซีซีครับผมเป็นซึคุโยะไม่จำเป็นต้องจัดตามผมเป๊ะๆนะสามารถใช้ตัวละครตัวอื่นแทนได้นะอันนี้ย้ำไว้ก่อนนะส่วนทีมสองครับผมก็จะมีตัว buff ก็จะเป็นตัวของลูโฮนะครับผม damage นะครับก็จะเป็นตัวของอ่าจีเซนะครับผมนะแล้วก็มีตัวลดเกราะนะครับผมแล้วก็ตัวซีซีนะก็คือตัวของเลสะแล้วก็ซุคุโยะนะครับนะเลขค่าคอร์สก็จะเป็นตัวของอ่า ชิโรโกะซัมเมอร์นะครับแล้วก็ buff ก็เป็นอาโกะนะครับนะก็ประมาณนี้คร่าวๆและในส่วนของทีมที่สามนะครับผมนะก็จะเป็นตัว buff หลักๆก็จะเป็นตัว buff ของผมก็จะเป็นตัวของคายาโกะนะ buff ให้กับตัวของคาริบันนี่นะครับนะแล้วก็ใช้ตัวของฟูก้าครับทำการลดค่าคอร์สแล้วก็ทำการยิงโจมตีไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้แบบคร่าวๆนะครับนะ ก็ลองเอาทีมไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ประยุกต์เปลี่ยนได้นะครับนะประมาณนี้ในส่วนของแนะนำการจัดทีมนะครับผมสอบประเมินผลครั้งที่ยี่สิบเอ็ดรอบนี้ย้ำอีกรอบนึงครับสอบรอบนี้ถือว่ายากเอาเรื่องแค่สอบผ่านก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะในส่วนของความยากระดับสี่นะวันนี้ผมฮอสแคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ